เงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 8,850 บาทนะครับ จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องรับรู้รับทราบก่อนว่าเงินกรณีชราภาพเริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่ 31 ธันวาคม 2541 เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใดนั่นเองนะครับ ก็เท่ากับปัจจุบัน 24 ปี เงินบำนาญชราภาพนะครับจะได้รับก็ต่อเมื่อจ่ายเงินสมทบครบ 180 เดือน สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน อายุครบ 55 ปี จะได้รับบำนาญร้อยละ 20 ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบ ก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายเงินสมทบมากกว่า 180 เดือน ปรับเพิ่มอัตราบำนาญชราภาพ เพิ่มขึ้นอีกร้อยละ 1.5 ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก 12 เดือนนั่นเอง ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้น ไปดูตัวอย่างกันเลยครับ ตัวอย่างการคำนวณนะครับ ตัวอย่างที่1นะส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 35 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 8,850 บาท จะได้รับบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ วิธีการคิด 35 ปีลบ 15 เท่ากับ 20 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 30% ที่จะได้เพิ่มเป็น 50% 50% ของ 8,850 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือน 4,425 บาทนั่นเอง ตัวอย่างที่ 2 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 30 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 8,850 บาทนะครับ ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 30 ปีลบ 15 ปี เท่ากับ 15 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 22.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 42.5% 42.5% ของ 8,850 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 3,761 บาท ตัวอย่างที่ 3 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 8,850 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้นะครับ 25 ปีลบ 15 เท่ากับ 10 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 15% ที่จะได้เพิ่มเป็น 35% 35% ของ 8,850 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 3,098 บาท ตัวอย่างที่ 4 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 20 ปีจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 8,850 บาท ส่วนเกินจาก 180 เดือนคิดดังนี้ 20 ปีลบ 15 เท่ากับ 5 ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5% ที่จะได้เพิ่ม 20% เดิมบวก 7.5% ที่จะได้เพิ่มเป็น 27.5% 27.5% ของ 8,850 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 2,434 บาท ตัวอย่างที่ 5 ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา 15 ปีเป๊ะเลยนะครับจำนวน 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 8,850 บาท 15 ปีเป๊ะนะครับก็ใช้ 20% ได้เลย 20% ของ 8,850 บาท เท่ากับเงินบำนาญที่คุณจะได้รับต่อเดือนคือ 1,770 บาทนั่นเองนะครับ เรามาดูนะครับจำนวนปีอื่นๆบ้างดีกว่านะครับด้วยฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายเฉลี่ย 8,850 บาท แม้ณปัจจุบันนะครับที่ออกคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะส่งมาสูงสุดแค่ 24 ปีนะครับโดยประมาณก็ตามนะแต่ในอนาคตเนี่ยเราต้องมองถึงภาพรวมในอนาคตสำหรับใครที่ส่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในวันข้างหน้ามันก็มีโอกาสที่จะส่งได้ถึง34 30 ปี 35 ปีนะครับลองมาดูกัน 34 ส่งมา 34 ปีนะครับได้รับบำนาญ 4,292 บาท ส่งมา 33 ปีได้รับบำนาญ 4,160 บาท ส่งมา 32 ปีได้รับบำนาญ 4,027 บาท ส่งมา 31 ปีได้รับบำนาญ 3,894 บาท ส่งมา 30 ปีได้รับบำนาญ 3,761 บาท ส่งมา 29 ปีได้รับบำนาญ 3,629 บาท ส่งมา 28 ปีได้รับบำนาญ 3,496 บาท ส่งมา 27 ปีได้รับบำนาญ 3,363 บาท ส่งมา 26 ปีได้รับบำนาญ 3,230 บาท ส่งมา 24 ปีได้รับบำนาญ 2,965 บาท ส่งมา 23 ปีได้รับบำนาญ 2,832 บาท ส่งมา 22 ปีได้รับบำนาญ 2,699 บาท ส่งมา 21 ปีได้รับบำนาญ 2,567 บาท ส่งมา 19 ปีได้รับบำนาญ 2,301 บาท ส่งมา 18 ปีได้รับบำนาญ 2,168 บาท ส่งมา 17 ปีได้รับบำนาญ 2,036 บาท ส่งมา 16 ปีได้รับบำนาญ 1,903 บาท โดยประมาณนะครับ ประมาณนี้นะ ก่อนจากกันนะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านนะครับ ทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบ หรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับ ว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหน หรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาล ประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพ ประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับ และระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ สามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะ และใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับ ส่งงวดมากี่งวด ส่งเงินสมทบมากี่งวด ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับ ในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับ เข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับ มาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ sso ไทยสแกน QR code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ